หลังขี้ดื้อครับผม
โอ้ยพอได้ปนปิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้ เออบ่ได้ช่วยโอ
หลุดครับพี่น้องโอ้้ดึกปากเขาน้อง
ย ได้มากินน้ำแล้ว สวัสดีครับมื้อนี้คือเก่าหั่นละ บ่แม่นหยังดอกมาใส่เบ็ดเพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ได้มาดูแล้ว เพราะว่าอาจจะ มันสิพอได้ปนอยู่ว่าบาดเนี่ย มันก็สิพอได้ปนอยู่ดอกเพราะว่าน้ำมันก็ขวานเนี่ยแล้วล่ะ ทั้งหลังเขาเจ้าก็เกี่ยวเขาเนี่ยแล้ว ก็มื้อนี้เอากุ้งเอาไส้กุ้งมาใส่พร้อมเนี่ย มันสิได้แก้วบ่เนี่ยกุ้งเนี่ยเนี่ย มาหกหลังเนี่ยกะ เนี่ยเขียดคือเก่า เบ็ดกะยี่สิบกว่าหลัง แต่ว่าจักสิหมานบ่หมาน ได้บ่ได้กะ ลองเบิ่ง ครับเดี๋ยวกะตะเวนควายแล้วไปใส่ก่อนเด้อ
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ พบกับบ่าวฮังรินถิ่นอีสานนี่แล้วนะครับ วันนี้พามาใส่ตุ้มอีกุ้งนะครับ ใส่ตุ้มอีกุ้งอยู่ไหนา อยู่นาเข้านะครับลองเบิ่งว่าที่ใดอีกุ้งบ่ ที่พอได้กินบ่ครับ ใส่เบ็ดพร้อมครับ จะมีบ่น้อยกุ้งครับผม น้ำไหนาครับ พี่น้องเบิ่งเข้ากำลังออกห่วงครับผม เข้ากำลังออกห่วง
สุกๆมันมันโอ้
ใส่เบ็ดแล้วดีครับเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้วหลังแรกแล้ว
หลังแรกพี่น้องเนี่ยเครียดคือเก่าครับผม
เขียด หน้าโคกคือเก่าละ
มื้อนี้มี พิเศษใส่ตุ้มกุ้งครับ แม่นบ่เขาเอิ้นตุ้มกุ้งดิ
เอ้าตุ่มกระตุ่มตัว
กระตุ้มกุ้งครับ
แต่ว่าขันภาษาน่ะเขาเจ้าเอื้อนไส้คือจังแล้วไส้กุ้งหรือยังไงก็บ่รู้
ใส่กุ้ง
แต่ว่าบ้าน เฮาก็เอื้อนตุ่มมาละ แต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าเอื้อนไส้กุ้งก็บ่รู้
ตุ้มกุ้งครับพี่น้อง
ถนัดไปถนัดมัน
แต่ว่า ปกติผมเห็นใส่แต่น้ำ น่องน้ำ สระนะครับ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มื้อนี้ลองใส่ให้นาลองเบิ่งครับอีเป็นจั่งใดครับผม
มันสิถือกุ้งหรือสิถืออีปู หลังที่สองเอานี่ละ
อันนี้ใส่เบ็ดหรือใส่ตุ้มนะ
อันนี้ใส่เบ็ดใส่ตุ่มพุ่นละช่วงพุ่นละน้ำก่อนๆจักหน่อย มานี่ก็ย่ำใดก็ได้ปนอยู่นะ คนโมมาใส่โดนหรอ เพราะว่าเขาเขาเจ้าก็ บางหมองก็เกี่ยว บางหมองก็บ่ทันได้เกี่ยว น้ำท่วมก็เพราะน้ำท่วม
เบิ่งครับพี่น้องตุ้มกุ้งครับ
โอ้ย
มื้อนี้ห้าอันครับ น้ำผมซ่องกัน ใส่ลองเบิ่งครับ ครั้งแรกครับผมใส่ตุ้มกุ้งอยู่ไหนาพี่น้องเลย
ได้ปนได้เกี่ยวดอก
นี่เป็นยังไง
ลองเมืองลองเมืองเป็นแต่ได้แก้ววะ
ลองเบิ่งครับผม
คนน่ะบอกตัวเรา โอ้ย คนนี้ยำ ยำดูตัวเองงามบอกตัวก็ได้
บักถั่วพี่น้อง คันแถนาบ่ให้ว่างเปล่าครับผม ปลูก บักถั่วปลูกแตงไว้กินพี่น้องเอ้ย
มาหลังที่สามบัด อ่าอันนี้กินดอกเขาแล้วมันก็สิบ่ลงมาอยู่บ่ปลาก็ได้ ก็สิกระป๊อดกระแป๊ดอยู่วะ กินดอกเขาแล้วก็ได้
แง่แคดคือเก่าดีครับผม
เนี่ยเหียดคือเก่า ว่ามัน จักเป็นจังไดดอกเดี๋ยวนี้คันใส่เงียดินเงียเดียน
ใส่แง่แคด
คนมาไต่กับผู้โอ้ยโอ้ยมือนไปแหลกตรงนี้ คุณจังใส่คู่เอา ผมมาหยัง มาตัวนกผม
นะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดมาแล้วครับ เรือลังหนึ่งครับผมเบ็ดแล้วมาใส่ตุ้มอีกุ้งครับ อ๋อใส่น้ำมองถังน้ำไหลดีครับ
โอ้ยป่ามันขึ้นมันลงมันถือกินเหยื่อมันก็สิ มาเบิ่งตัวถือกินเหยื่อมันก็สิเข้าอยู่วะ
น้องเมืองพี่น้องไม่เคยใส่จักเทียครับ
แต่ว่ามันก็เฮ็ดจังไดเนาะ มันบ่เคยกินเหยื่อมันก็จักว่าสิเข้าบ่เข้า ลองเบิ่ง
ลองเมืองครับ อ่า ห้าก็เคยเห็นครับพี่น้องใส่ตุ้มกุ้งนำให้นาครับ สูตรใดเนาะครับมันนะ ลังต่อไปครับพี่น้อง ใส่น้ำถังน้ำไรมองขันเทนาคาดพี่น้อง
นะ มันมันทุกๆ
ลองมั้งครับ น้ำคันเทนาคาดกับ มองน้ำไหลครับผม
ลงมาต่าง คุณคุณ เอาแล้วล่ะครับใส่เบ็ดใส่ตุ่มแล้วแล้ว มือแรง จังมาหยามเมืองน้ำกันจักรอบสองรอบ เพื่อมันได้ปน กะ บ่มีหยังกะที่ไปใส่ตุ่มอีกพุ่นน่ะทั้งไต จักสี่หาอัน ถ้ามันได้ก้อย จักสีหมานบ่หมานดอกทั้งไตก็ได้
ครับผม
ครับ มือแรงจังพอกันครับ
ครับรอรุ่นเมืองแมลงครับพี่น้อง ครับพี่น้องตุ่มเรืออีกสี่อันครับ มาใส่ยูสะ ใส่ยูสะสองอัน
มัดไว้ดีๆ กันมันหลุดมันหลุดแล้วมันถือแล้วมันดิดย่างกุ้ง ย่างวะ
วันนี้ผาตุ้มไปดิครับ
ฮะ
วันนี้ผาตุ้ม
เว้ยมันจะจมน้ำพูดแล้ว
นี่ดิ ไปครับเหลืออีกสามอัน
ไปพูดนะ ข้างหลังผมไป
ครับพี่น้อง ใส่อยู่สระ ของ น้ำอยู่ส่วนนะครับผม นี่เป็นตะมีครับพี่น้อง น้ำไหลมาจาก
นี่สองอัน
ป่าอ้อยเพิ่นครับ อ่าเหลืออีกสองอัน
นกเขาจะมันมานอนอยู่นี่ โอ้น้ำลงมาตรงนี้หลายเด้อคนแล้ว ลงมันไปแล้วบ่เนาะบาดนี้เนาะ นี่คือ
เบิ่งครับพี่น้องน้ำ
น้ำมันไหล
น้ำมาไล่แหง นี่อยู่ของ ของอยู่ในสวนครับ
นี่อีกหนึ่ง
เดี๋ยวกันใส่พุ่นเลยครับ
ไป ไปปุ่น
นี่ครับพี่น้อง
มองน้ำบ่ไหลบุญ
ใส่อยู่ของ อยู่สวนครับผม น้ำไหลผ่านครับ เบิ่งน้ำครับพี่น้อง ไหลแหงครับน้ำมาแต่ ให้นาเพื่อนครับ ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ
นี่ก้อยแท้ๆ
<laughs> ก้อยใส่ประกอบครับพี่น้อง
ก้อยไง
มันครับพี่น้อง
ปื
อย่ามาตั้งโดนครับได้ตัวเดียวครับ
๊ดโธ่ พูดน่ะ พูดน่ะ โอ้ค่อยลากค่อยลาก โอ
ได้แยงไฟออกดิ้
ได้ปนแล้วได้ปนแล้วพี่น้องเอ้ย
แยงไฟออกดิได้สวยให้พี่น้องมั้งนะครับผม
พูดน่ะ ตัวน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะยกยกขึ้นไปก่อน
โอ้พูดน่ะ มันยก
ปลาข้อน้อยครับพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยซ้ำนี่แล้วเนาะ สองตัวปน
ครับ อย่ามาไล่ลังแล้วครับพี่น้อง ได้ทึกแต่งูครับผม เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับผม ทึกงูไล่ลังครับเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
อันนี้ถึกม้าวะนี่
ได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งครับ ไปต่อครับผม
ไปไป
เรียกจากลัง
นี่เหลืออย่างไรวะ วันนี้วันนี้ วันนี้เหลืออยู่ประมาณหาหกหลังนี่ละ
เดี๋ยวห้าหกลังครับพี่น้อง
ตัวนี้ สี่สี่หลังนึงเนาะ ตัวนี้ อยู่ใต้เกียรติปุ๊
เหนี่ยกระเบิดครับ งูกินพี่น้องเอ้ย เขียดกระเบิดครับ ได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งครับ ครับพี่น้องลังต่อไปครับ
ถือหรอก ถือคอตัวนึง
ครับปลาคอครับพี่น้อง เดี๋ยวยิงแยงไปมา แต้มที่สองครับผม ปลาคอน้อยครับ ใส่กำลังขี้ดื้อครับผม
โอ้ยพอได้ปนปิดเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เออบ่ได้ช่วยโอ
หลุดครับพี่น้องโอ้
ย้
ดึกปลาคอน้อยหลุดมือครับ
เน็ดหลาย
หลุดมือครับบ่ได้ซ้ำครับผม
คือ
หลุดเบ็ดครับ
เออ นี่ลงเบ็ด โอ
ครับพี่น้องลังนี้
้ มันมีเงี้ยใส่นี่มันเงินโซ่นี่ ได้แท้
โอ้หลุดครับพี่น้องลังนี้
โอ้
โอ้ปลาขอน้อยหลุดมือตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตาย
คุบบ่ทันครับผม
ต้มดุด
ครับพี่น้องลังนี้ครับ
เหลืออยู่จักหลังวะเหลืออยู่หลังนึงสองหลังวะ
ลังนี้หลุดครับ
เออ
ลังนี้ทึกบ่ ลังนี้บ่ทึกครับพี่น้องเงี้ยอย่างคือเก่าครับผม
เวทดีกว่า
ครับพี่น้อง ยามรอบซองครับ
อืม
ไต่เขียดมาเพิ่มครับเปลี่ยนเงีย ยามมาไล่ลังแล้วพี่น้องบันได้พอจักตัวอยู่ครับผม
เออ นั่นสิถือแล้วแม่เว้ย
เงียเบิดครับไต่เขียดมา
บ่ถือหลังนี่มันก็ถือหลังละ
ไต่เขียดมาเพิ่มครับผม
สามตัวสี่ตัวคนละ ตัวหน่อย
พี่น้องใส่เหงียไว้ครับ มาใส่เหงียไว้ ไต่เขียดมาครับ ไต่เขียดมาเพิ่ม เปลี่ยนเหงียไว้ รอลุ้นนำกันมื้อเช้าเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังตกแล้ว ครับพี่น้อง ยังไม่เช้ามายามเมืองเบ็ดครับ อ๋อได้ปลาขอน้อยครับผม
เออแต่ปลาดุกน้อยตัวหนึง ปลาปูน้อยตัวหนึง ปลาหอยสองตัว
ขอน้อยครับได้ปนแล้วครับ ไหนยกให้พี่ให้น้องมึงเลย
ขอหน่อยครับ
มาขอน้อยครับผม หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวพยายามมีกุ้งต่อครับผม ครับพี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับผม
เอ้ยหลังแรกแหกมันเป็นนิซี่บาดเหนียว เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
ขันโกงเลยครับผม
ใส่หลุดอีกแล้ววะนี่ โอ้
หลุดวะ
หลุดแล้ว
หลุดครับพี่น้อง
เอ้ยหลังแรกแหกมันเป็นซี่เนาะ เนื้อเป็นตะเลปนอีกบ่เนาะเมื่อคืนก็หลุดไปแล้วตัวหนึง
คืนกันหลุดปลาขาวน้อยหลุดครับผม ไปต่อครับพี่น้อง
นก
ยามเบิ่งอีกุ้งสองลังบ่ได้จักตัวครับพี่น้อง ทึกแต่บังหอยครับผม
มามา งูตัวนี้ งูตัวนี้
พี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับผม ปลาไหลมีเกียรติครับ
สุดยอด
เมื่อคืนนี้ก็ ติดลายลังครับผม ลังนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ อีกแล้วครับปลาไหลมีเกียรติอีกแล้วครับผม ทันก็เข้าอุ้มลุมอยู่ครับผม หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาไหลมีเกล็ดอีกแล้วครับหลังนี้ก็ได้พี่น้องเอ๋ย
กินแห้วแล้วกลางมือนี่
ครับพี่น้อง ขอน้อยครับผม ปลาขอน้อยครับพี่น้อง
มันสิรุดตัวบ่ละวะ
พี่น้อง
ตัวนี้หน่อยนึง เนี่ยโอ้ย
ปลาขอน้อยอีกแล้วครับ
ปลากินเกียด อืม
ปลาขอน้อย
โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเมื่อคืนก็ได้ตัวหนึงกับตัวนี้ โอ้บ่แห้วแล้วละได้ปนอยู่ดอก
ได้ปนแล้วครับพี่น้อง
เอ้า
พี่น้อง ตุ่มสามหลังบันทึกครับผม ได้ปลาคอ ได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง ทึกว่าครับลังนะ
โอ้ยถึกสองพุ่นน่ะ
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง
เห็นว่าพุ่นน่ะ โอ
ตุ่ม้กุ้งทึกงูครับผม
ย แต่เป็นเงินไหลใส่กุ้งกับงูบาดนี่มันแต่มันไหลแท้
งูอีกแล้วครับพี่น้อง
นะ
ปลาไหลมีเกล็ดครับผม
พุ่นน่ะ
บ่มานครับมื้อนี้
เอ๊ะใส่ใส่เนาะอันนึงเนาะ เดี๋ยวไปหาก่อน
ครับผมพี่น้อง ยามเบิดแล้วครับ พอน้องนิวครับมาใส่คือกันครับผม มายามอยู่มาเศร้าครับ ได้เบิ่งด้วยม่านบ่
พอได้ปนนี่แหละครับ
โอ้ได้ลายอยู่ครับพี่น้อง
ปลาเข็งปลาข้อน้อย
พอน้องนิว
ไปปนครับ
ได้ปนหนึ่งครับผม
เดี๋ยวนี้ปล่อย
ครับพี่น้องวันนี้สรุปยอดครับผม มีวันได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งครับ
โอ้ ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพุ่นน่ะทั้งซ้ายทั้งขวา เบิ่งเอา
ครับ
ยังไงก็บ่แห้วหรอกมื้อนี้นะ
ครับผม
ได้ปนนี้แล้วพุ่นน่ะ
ได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งครับ
บ่ได้มื้อนี้มื้ออื่นมันก็ต้องได้บ่ได้มื้ออื่นมื้อฮื้อมันก็ต้องได้
ครับผม
คอยติดตามครับคอยติดตาม
ครับ เบอร์ของพ่อนิวครับผม มานครับผม พ่อน้องนิว
พอได้ปนครับ
มาได้บุญครับ ครับพี่น้อง มายามตุ้มอีกุ้งอยู่ส่วนครับผม ยามมาแล้วสีลัง บันทึกครับ เบื้องหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายกันครับ บันทึกครับผม ทึกแต่พวกห้อยครับผม อ๋ออีกุ้งประมาณครับ มื้อนี้ก็ ใส่ตุ้มกุ้งใส่เบ็ดนะครับพอได้กินนะครับ ถึงจะบ่ได้หลายแต่ พอได้กิน ยามมื้อเช้าครับ ก็ขอขอบคุณที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะก็ เป็นกำลังใจให้ ทีมงานฮังรินถิ่นอีสานนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผมสวัสดีครับ